เราเดินทางย้อนเวลากลับไปเมื่อ 4,600 ล้านปีก่อน เพื่อดูช่วงเวลาที่ระบบสุริยะของเราถือกำเนิดขึ้น ว้าว ไม่มีอะไรที่ดูเหมือนดาวหรือดาวเคราะห์เลย ในตอนนั้นมีเพียงฝุ่นผงขนาดมหึมา เรียกว่าเนบิวลา สิ่งเหล่านี้คือโมเลกุลของไฮโดรเจนและธาตุหนักๆพร้อมด้วยน้ำแข็งที่หลงเหลือจากดาวดวงก่อนหน้านั้น แต่เมฆก้อนนี้ไม่ได้หนาแน่น จึงเปลี่ยนเป็นดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ไม่ได้ แต่แล้วคลื่นระเบิดก็มาถึงที่นี่ อาจจะหลายคลื่นเลยด้วย มีระเบิดของซูเปอร์โนวาอยู่ห่างจากเนบิวลาของเรา 2-3 ปีแสง นี่คือช่วงเวลาที่ดาวยักษ์เผาผลาญเชื้อเพลิง จากนั้นก็ยุบตัวลงภายใต้น้ำหนักของมันเอง ณ จุดนี้ พลังระเบิดขนาดนั้นมองเห็นได้ในระยะไกลหลายสิบปีแสง คลื่นระเบิดจากซูเปอร์โนวามาถึงเนบิวลาของเรา เหมือนคลื่นทะเลกระทบเมฆฝุ่น ทำให้มันหดตัวและหนาแน่นขึ้น จากนั้นเนบิวลาก็มีศูนย์ถ่วงร่วม มันดึงดูดอนุภาคฝุ่นเข้ามาเองมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้สร้างแรงกดดันอย่างมากต่อแกนกลางของเนบิวลา มันเริ่มหมุนและยิ่งมวลของเมฆตรงกลางใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งหมุนเร็วขึ้นเท่านั้น อนุภาคภายในแกนจะชนกันเร็วขึ้นและบ่อยขึ้น ทำให้อุณหภูมิของเนบิวลาสูงขึ้นเป็นหลายพันองศา เมื่อถึงจุดนี้ดาวฤกษ์ก่อนเกิดก็ปรากฏตัวขึ้น มันคือดวงอาทิตย์ที่อายุน้อยที่สุดและไม่เสถียร เมื่ออุณหภูมิในแกนกลางของเนบิวลาถึงระดับล้านองศา ปฏิกิริยานิวเคลียร์ก็เริ่มขึ้นที่นั่น แกนของธาตุแสงเช่นไฮโดรเจนและฮีเลียม ชนกันและหลอมรวมเป็นธาตุที่หนักกว่า แสงส่องสว่าง 4,500 ล้านปีก่อน ดาวฤกษ์ก่อนเกิดได้วิวัฒนาการเป็นดวงอาทิตย์ที่เสถียร แต่แสงอ่อนลงกว่าที่เรามีในตอนนี้ 30% อีกทั้งยังมีฝุ่นผงขนาดยักษ์หลงเหลืออยู่ นี่คือเศษวัสดุที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างดาวของเรา ตอนนี้คุณเห็นวัตถุที่ใหญ่กว่าในเมฆนี้ได้ ธาตุหนักและฝุ่นเริ่มสะสมก่อตัวเป็นดาวเคราะห์แรกเริ่ม ในระยะนี้การดำรงของระบบสุริยะมีดาวเคราะห์ต้นกำเนิดประมาณ 100 ดวง พวกมันมีขนาดตั้งแต่ดวงจันทร์ไปจนถึงดาวอังคาร ย้อนกลับไปตอนนั้นไม่มีอะไรเลยนอกจากความโกลาหล ดาวเคราะห์กำเนิดเหล่านี้ไม่มีวงโคจรที่ชัดเจน และพวกมันก็เริ่มชนกัน บางส่วนชนเข้ากับเศษซากทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ บ้างก็แค่เฉียดกัน และเปลี่ยนวิถีของพวกมัน โดยในเกมบิลเลียดจักรวาลนี้ ดาวเคราะห์แรกเริ่มที่ใหญ่ที่สุดจะชนะ พวกมันกินเศษเล็กเศษน้อย และใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ความโกลาหลยังไม่หยุดจนกว่าจะถึง 100 ล้านปีต่อมา คุณเห็นดาวเคราะห์ที่เกือบจะก่อตัวขึ้นบางส่วนได้ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ดาวเคราะห์บ้านเกิดของเราตอนนี้ดูเหมือนก้อนลาวา การทิ้งระเบิดที่พื้นผิวอย่างต่อเนื่องโดยดาวเคราะห์น้อยหลายดวงทำให้โลกร้อนขึ้นอย่างมาก แต่ตอนนี้มันเริ่มเย็นลงแล้ว ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่งมีคนร้ายที่ไม่รู้จักปรากฏตัวบนขอบฟ้า มันคือ TR มันเป็นดาวเคราะห์สมมุติที่มีขนาดเท่าดาวอังคารที่ก่อตัวขึ้นในช่วงเวลากับดาวเคราะห์ดวงอื่น และตอนนี้มันกำลังหมุนวนเข้ามาหาพื้นโลก พร้อมที่จะชน ตุ้ม ผลที่เกิดจากการชนทำให้ชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของโลกของเราถูกกระแทกออกสู่อวกาศ TR เองก็ถูกเป่ากระจุยเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แกนกลางของมันรวมกับแกนกลางของโลก ในขณะที่วัสดุที่เหลือก็ยังคงอยู่ในวงโคจรของโลกของเรา เศษเล็กเศษน้อยจากดาวเคราะห์ทั้งสองค่อยๆชนกัน แล้วรวมกันเป็นวัตถุจักรวาลขนาดใหญ่ เมื่อฝุ่นจางลง โลกก็ได้รับดาวบริวาร ดวงจันทร์ อีกสมมติฐานหนึ่งในเรื่องการก่อตัวของดวงจันทร์บอกว่า TR มีขนาดใหญ่กว่าโลกมาก มันขีดข่วนโลกของเราเพียงเล็กน้อยและเคลื่อนที่ต่อไปโดยไม่สูญเสียวัสดุใดๆ และดวงจันทร์ก็ก่อตัวขึ้นเกือบทั้งหมดจากอนุภาคของโลกเรา เพื่อพิสูจน์สมมติฐานนี้ เรามีตัวอย่างดินบนดวงจันทร์ที่นักบินอวกาศของภารกิจอพอลโลเก็บมา ปรากฏว่าดินบนดวงจันทร์มีความคล้ายคลึงกันในองค์ประกอบของเปลือกโลกมาก และมันไปถึงที่นั่นได้เนื่องจากเหตุการณ์รุนแรงบางอย่างเท่านั้น ก๊าซยักษ์อย่างดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ก่อตัวขึ้นในภายหลัง และอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เล็กน้อย ดาวเคราะห์เหล่านี้เป็นลูกบอลแก๊สจริงๆเลย ไม่มีพื้นผิวที่เป็นของแข็ง ถ้าคุณเหยียบดาวพฤหัสบดี คุณจะตกลงไปจนถึงแกนกลางของมัน ดาวเหล่านี้ไม่มีพื้นผิวที่มั่นคงเพราะเหตุผลหลายข้อ พวกมันก่อตัวขึ้นในภายหลังเมื่อดาวเคราะห์ดวงอื่นยึดครองโลหะและซิลิเกตไปแล้ว พวกมันทั้งหมดมีต้นกำเนิดอยู่ไกลกว่าเส้นเยือกแข็ง นี่เป็นจุดสมมุติที่อยู่นอกวงโคจรของดาวอังคาร ดวงอาทิตย์ไม่ให้ความร้อนบริเวณหลังเส้นนี้มากพอที่น้ำจะอยู่ในสถานะของเหลว จึงมีน้ำแข็งจำนวนมหาศาลในเมฆก๊าซที่เหลืออยู่ 3 ล้านปีหลังจากการกำเนิดของดวงอาทิตย์ วัสดุก่อสร้างเหล่านี้ก็เริ่มสะสมและสร้างมวล กลายเป็นดาวพฤหัสบดีแรกเริ่ม ภายในเวลา 2 ล้านปี ลูกบอลน้ำแข็งนี้มีมวลมากกว่าโลกประมาณ 50 เท่า ยิ่งมันหนักเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแก๊สจากจานสะสมมากขึ้นเท่านั้น ในช่วงเวลาสั้นๆ ดาวพฤหัสบดีดูดซับสสารเกือบทั้งหมดจากจานแก๊สที่อยู่ใกล้มัน และสะสมมวลประมาณ 318 เท่าของมวลโลก ดาวพฤหัสบดีมีสนามโน้มถ่วงที่แรงมาก และมันสร้างความเสียหายให้กับวัตถุทั้งหมดในพื้นที่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์น้อยชนกันที่นั่นบ่อยขึ้นมาก ทำให้พวกมันยุบ เป็นผลให้เรามีแถบดาวเคราะห์น้อย สิ่งเหล่านี้เป็นชิ้นส่วนที่ประกอบขึ้นใหม่เป็นดาวเคราะห์ทั้งดวงไม่ได้ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงของดาวแก๊สยักษ์ ดาวเสาร์ลำดับต่อมาจากบรรดาดาวแก๊สยักษ์ทั้ง 4 มีขนาดเล็กกว่าดาวพฤหัสบดี 3 เท่า มันน่าจะเล็กมากเพราะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าอีกประมาณ 10 เท่าของระยะทางจากโลกถึงดวงอาทิตย์ และมันก็เริ่มก่อตัวขึ้นในเวลาต่อมาเมื่อดาวพฤหัสบดีเอาเกือบทุกอย่างจากจานแก๊สไปแล้ว แต่ดาวเสาร์มีลักษณะเด่นอีกอย่างคือวงแหวน พวกมันกว้างมาก จนคุณใส่โลก 21 ใบเข้าไปได้ และหนาเท่าตึก 5 ชั้น เรายังไม่รู้ว่าพวกมันก่อตัวขึ้นได้ยังไง แต่มีสมมติฐานหลัก2อย่าง ดาวเสาร์มีดาวบริวาร 82 ดวงที่ถูกค้นพบจนถึงขณะนี้ แต่จำนวนก็อาจจะมีมากกว่านั้นอีก แต่พวกมันถูกทำลายด้วยการชนกันอย่างดุเดือด ดาวบริวารแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และเริ่มโคจรรอบดาวแก๊สยักษ์ ในทางกลับกัน ชิ้นส่วนเหล่านี้ชนกันและแตกเป็นเสี่ยงๆอีกครั้ง เศษซากขนาดเท่าตึกระฟ้าค่อยๆกลายเป็นเม็ดทรายเล็กๆ ใช่แล้วล่ะ วงแหวนของดาวเสาร์ประกอบไปด้วยฝุ่นและน้ำแข็งจักรวาล จากนั้นก็ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูน พวกมันเล็กกว่ามาก แค่ 14-17 เท่าของมวลโลก เชื่อกันว่าพวกมันมีขนาดใหญ่และน้ำหนักมากเท่าดาวพฤหัสบดีไม่ได้เนื่องจากลมสุริยะพัดแรง มันค่อยๆพัดจานแก๊สออกไปนอกระบบสุริยะไปสู่อวกาศระหว่างดวงดาว จึงมีวัสดุในการสร้างดาวน้อยลงมากสำหรับดาวเคราะห์ดวงใหม่ เมื่อดาวยูเรนัสก่อตัวขึ้น มันก็เจอกับการชนสุดหายนะกับดาวเคราะห์กำเนิดดวงอื่น และคงจะเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่มาก การชนกันทำให้ดาวยูเรนัสเอนไปด้านข้าง ดาวเคราะห์ทุกดวงมีแกนหมุนของพวกมันชี้ขึ้น แต่แกนของดาวยูเรนัสชี้ไปที่ดวงอาทิตย์ เพราะงั้นมันจึงดูเหมือนลูกบอลกลิ้งและโคจรกลับ นั่นหมายความว่ามันหมุนไปตามการเคลื่อนไหวของมันเอง มันเหมือนกับรถที่ขับไปข้างหน้า แต่ล้อของมันหมุนทวนเข็มนาฬิกา สิ่งที่อยู่ด้านหลังดาวแก๊สยักษ์คือแถบไคเปอร์ นี่คือพื้นที่ที่อยู่นอกวงโคจรของดาวเนปจูน นี่คือที่ที่ดาวเคราะห์น้อย ฝุ่น และน้ำแข็งถูกทิ้งไว้หลังจากการก่อตัวของระบบสุริยะ มันคล้ายกับแถบดาวเคราะห์น้อยระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี แต่หนักกว่าประมาณ 100 เท่า เมื่อรู้ว่าระบบสุริยะของเราก่อตัวยังไงแล้ว มาดูกันว่ามันจะถูกทำลายได้ยังไง ดวงอาทิตย์มีอายุขัยเช่นเดียวกับดาวฤกษ์อื่น ตอนนี้มันอยู่ประมาณครึ่งทางของวงจรชีวิตของมัน ทุกๆวินาที ดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนสสาร 4 ล้านตันเป็นรังสีดวงอาทิตย์ เชื้อเพลิงจะค่อยๆหมด และเริ่มเผาผลาญองค์ประกอบที่หนักกว่าภายใน สิ่งนี้จะเพิ่มอุณหภูมิ ความส่องสว่าง และขนาดของดาว ใน 1,100 ล้านปี ดวงอาทิตย์จะสว่างขึ้น 11% จากตอนนี้ ทะเลและมหาสมุทรบนโลกก็จะเริ่มระเหย โลกของเราก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆ ในอีก 3,500 ล้านปี ความสว่างของมันจะสูงขึ้น 40% จากตอนนี้ สภาพบนโลกณจุดนั้น จะคล้ายกับบนดาวศุกร์ในตอนนี้ ชีวิตไม่มีทางเหลือรอดได้เลย ภายใน 7,800 ล้านปี ดวงอาทิตย์จะเริ่มเผาไฮโดรเจนในเปลือกของมัน ซึ่งจะทำให้มันขยายตัวและกลายเป็นดาวแดงยักษ์ มันจะใหญ่ขึ้นประมาณ 256 เท่า เมื่อถึงจุดนั้น เปลือกนอกของดาวฤกษ์จะอยู่ในตำแหน่งที่โคจรของโลกอยู่พอดี แต่มันจะสูญเสียมวลของมัน เพราะงั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่โลกของเราจะย้ายออกห่างจากมันอีกเล็กน้อย แต่ก็ไม่สำคัญหรอก เพราะสิ่งมีชีวิตบนโลกคงสูญพันธุ์ไปก่อนหน้านั้นเป็นเวลาหลายพันล้านปีแล้ว เนื่องจากอุณหภูมิสูงและลมสุริยะที่พัดแรงจะทำให้ชั้นบรรยากาศของเราหายไป จากนั้นคลื่นความร้อนภายในดาวฤกษ์ก็จะฉีกเปลือกนอกของดวงอาทิตย์ออก เปลือกนี้จะกลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ มันเกือบจะเหมือนกับที่เราเห็นในตอนแรก และสิ่งที่เหลือจากดวงอาทิตย์ก็คือ ดาวแคระขาวขนาดเท่าโลก ซึ่งจะจางหายไป เป็นเวลา 2-3 พันล้านปี